แท็กเวลาใน YouTube แบบนี้นะคะทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะทำง่ายๆด้วยมือถือไปทำกันเลย สวัสดีค่ะ แม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือค่ะ คลิปนี้นะคะ แนะนำวิธีการทำแท็กเวลาแบบนี้นะคะทำยังไงนะคะ คลิปนี้นะคะเหมาะสำหรับคลิปวิดีโอเนาะเผื่อเพื่อนๆมีคลิปวิดีโอที่ยาวมีความยาวแบบแล้วมีเนื้อหาเยอะนะคะ ก็สามารถใช้วิธีการทำแท็กเวลานะคะ เพื่อคนที่เข้ามาดูคลิปเรานะจะได้ดูคลิปนะคะ ในเนื้อหาส่วนนั้นๆที่ต้องการโดยเฉพาะนะคะแล้วคลิปนี้นะคะทำง่ายๆด้วยมือถือค่ะ ไปทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆไปเลือกคลิปวิดีโอนะคะ ที่ต้องการนำมาใส่แท็กเวลาค่ะอันนี้อุ้มก็จะเข้าช่อง YouTube อุ้มนะคะ จากนั้นอุ้มจะเลือกเป็นคลิปนี้นะคะที่จะมาใส่แท็กนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ดูว่าคลิปเราเนี่ยในคลิปเราเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ ที่เวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วให้เรานะคะทำการโน้ตไว้นะคะ โน้ตไว้แบบนี้นะคะ ว่าเวลาที่ 1 นาทีที่ 45 กดเปิดพินตอน 5 นาที ตอนขั้นตอนการกรอกยืนยันพินตอน 7 นาที 36 นะคะทำไว้แบบนี้นะคะ ซึ่งข้อแนะนำก็คืออันดับแรกเนี่ยให้เพื่อนๆเริ่มที่ 0.00 นะคะ 0.00 เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่จุด 0.00 เวลาเราไปทำคลิปนะคะ เขาจะไม่ขึ้นแท็กแบบนี้นะคะ เขาจะไม่ขึ้นแท็กเป็นแบบเส้นขั้นเวลาเป็นแบบแท็กแต่ละเวลาแบบนี้นะคะ แต่ถามว่าแตะไปเวลาที่เราจะดูคลิปแบบนี้ได้ไหม ได้นะคะ แบบนี้นะคะเมื่อเราได้โน้ตนะคะ เนื้อหาในส่วนของคลิปวิดีโอเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการคัดลอกได้เลยนะคะ คัดลอกปั๊บนะคะ จากนั้นนะคะก็เข้าไปที่แอป YT Studio นี้เลยนะคะ แตะเข้าไปค่ะปุ๊บแล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการนำมาแก้ไขเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ไปที่คลิปวิดีโอนะคะ แล้วเลือกรูปดินสอค่ะ แบบนี้ปุ๊บจากนั้นนะคะก็เอามาใส่ตรงคำอธิบายตรงนี้ค่ะ แตะเข้าไป นี่ค่ะ นี่อุ้มก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อนำมาใส่แล้วนะคะ นี่ลองไปดูนะคะคราวนี้ นี่นะคะ พอมาดูในคลิปนะคะ ในคลิปวิดีโอที่เราใส่เมื่อสักครู่นี้
ฉลองตรุษ
นะคะ ในแท็กเวลานะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ ซึ่งนอกจากที่เราจะดูเนื้อหาจากแท็กเวลาที่เราใส่ไม่ได้ไว้แล้วนะคะ ผู้ชมนะคะ เมื่อมาดูนะคะ อยากจะโน้ตถ้าเผื่อคลิปไหนเนาะไม่ได้ใส่ ก็ของช่องเจ้าของช่องไม่ได้ใส่แท็กเวลาไว้นะคะ ก็สามารถที่จะมาใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการเหมือนแบบทวนนะ เพื่อเป็นการทวนความจำหรือว่าช่วยให้คนที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยดูคลิปวิดีโอได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แบบนี้เห็นไหม นะคะวันนี้อุ้มก็ลองทดสอบมาใส่ดูนะคะ เขาก็ ขึ้นเลยนะคะ
กิน อร่อยกับเมนูโปรด
ลบโฆษณาออกก่อน ชุบ แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม คนดูเนาะมาดูแล้วก็อยากโน้ตไว้แล้วก็แบบนี้นะคะเขาก็จะเลื่อนไปที่
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ
เวลานั้นโดยอัตโนมัติด้วยเลยนะคะ
ขั้นตอนใส่พินนะคะ
ก็เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวิธีการ
แล้วก็ เกี่ยวกับการแชร์ประสบการณ์การทำยูทูบเบอร์นะกว่าจะเห็น
ใส่แท็ก YouTube นะคะ ง่ายๆด้วยมือถือนะคะนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย